สวยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทมื้อนี้เราจะพาทุกคนเนาะไปคาเฟ่นะคะอยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วนะคะขี่ไปหน่อยนึงกะฮอดแล้วค่ะทุกคนหรือว่าบ่แน่ใจก็มาตาม map ได้นะคะชื่อคาเฟ่ว่าพี่โนลาเต้สักอย่างนะคะทุกคน เอฟ ซี ว่าอีหล่าคือจื่อบ่ได้ เอฟ ซี ว่าแซวอันนี้ค่ะบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนในร้านก็มีขนมพร้อมนะคะแล้วก็มีเป็นร้านกับข้าวมีโซนอาหารสามารถเลือกได้แต่มื้อนี้อีหล่ามามาเติมอ่ากาแฟนะคะในช่วงเช้านะคะบ่ได้กินข้าวนะคะก็เลยมื้อนี้อีหล่าก็สั่งเป็นมอคค่าคือเก่าค่ะทุกคนบรรยากาศร้านก็คือดีแรงนะคะทุกคนเพราะว่าแนมไปนี่ก็จะเห็นทิววิวเขานะคะแล้วก็เมฆเนาะอีหล่าก็มักอยู่แล้ววิวเขาจั่งซี้นะคะนี่ก็คือเป็นการแอคท่าถ่ายรูปนะคะทุกคน เอฟ ซี ต้องไปกดไลค์รูปให้อีหล่าแล้วเด้อนะคะอีหล่าก็คือถ่ายรูปหลายแรงนะคะนี่ค่ะบรรยากาศอีหลีนะคะ เอฟ ซี เบิ่งเลยสวยงามมากนะคะทุกคนวิวธรรมชาติสุดๆนะคะอีหล่านี่ I love เลย
สวยมาก
โซนนี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านนะคะทุกคนก็จะมีตัวอักษรตัวใหญ่เป็นชื่อร้านนะคะแวะให้ถ่ายรูปกันได้นะคะนี่จะเป็นทางเข้าร้านนะคะร้านเปิดคู่มื้อนะคะถ้าผู้ใดมาเที่ยวเขาค้อเนาะมาวัดผาซ่อนแก้วก็เลยมาแวะกินกาแฟอยู่นี่ได้ค่ะทุกคนบรรยากาศดีแรงนะคะนี่เราก็เดี๋ยวจะไปเลาะถ่ายรูปเล่นจักหน่อยนะคะคลิปนี้เนาะอีหล่าก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะฝากคอมเมนต์ได้เด้อค่ะทุกคนจั่งใดถ้าอีหล่าลงรูปก็ฝากกดไลค์นำเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป อี พี ต่อไปเด้อค่ะคลิปเขาค้อยังอีกหลายคลิปอยู่เด้อฝากติดตามนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ